สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์กันนะคะ ในกิจกรรมติดหนึบโดยไม่ต้องใช้กาวค่ะ เอ๊ะ แบบไหนนะติดหนึบโดยไม่ต้องใช้กาว เด็กๆอยากรู้กันใช่ไหมคะ อ่า ถ้าเด็กๆอยากรู้กันแล้วเราไปพบกันเลยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกิจกรรมนะคะ มีดังนี้ หนึ่ง ลูกโป่ง สอง ผ้าขนหนู และ สาม เศษกระดาษค่ะ ค่ะ เด็กๆพร้อมที่ทำกิจกรรมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆหาเศษกระดาษที่ไม่ใช้แล้ว มาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เมื่อเสร็จแล้ว ให้เด็กๆเป่าลูกโป่งที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ เรามาทำกิจกรรมพร้อมกันเลยนะคะ เมื่อเป่าเสร็จแล้วให้เด็กๆนำลูกโป่งนะคะ มาถูกับผ้าที่เตรียมไว้ได้เลยนะคะ ประมาณหนึ่งนาทีค่ะ แล้วนำลูกโป่งมาจิ้มกับเศษกระดาษได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลูกโป่งจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ถูให้ครบหนึ่งนาทีนะ อ่า ครบแล้ว หนึ่ง สอง สาม จิ้มเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่ากระดาษติดกับลูกโป่ง เด็กๆเห็นกันแล้วใช่ไหมคะ เพราะอะไรคะ ทำไมถึงกระดาษถึงติดกับลูกโป่งคะ เด็กๆทราบกันไหมเอ่ยค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ กระดาษติดกับลูกโป่ง เพราะเกิดจากลูกโป่งถูไปถูมากับผ้าขนหนู ทำให้เกิดการเสียดสีกัน จึงเกิดเป็นไฟฟ้าสถิตที่สามารถดูดกระดาษขึ้นมาได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ กิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์ติดหนึบโดยไม่ใช้กาวก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ